ไหนขอเสียงคนรักคุณเจมมาหน่อย เห็นไหมบอกแล้วฟูมากนะคะ ครั้งที่แล้วเราเจอกันที่โคราชใช่ไหมอาจจะยังไม่เต็มขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้มาเต็มมาแน่ค่ะ แล้วก็วันนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมจริงเหรอ ไหนขอเสียงคนพร้อมหน่อย
พร้อมเจมมา
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะถึงเวลาแล้วค่ะที่จะพบเจอนะคะกับพรีเซนเตอร์ brand ambassador ของทาง Slim Concept ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังต้อนรับคุณเจมมาค่ะ
สวัสดีครับ
ขอตา
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับ
ใจฉันวุ่นวาย ถึงมากไปเธอมากอดหน่อย ก็นานแล้วไหมที่ไม่ได้เจอ
นานที่แล้ว
ที่ไม่พบเธอ
คนมันคิดถึงมัน
ก็จะละเมอเพ้อเพ้อ
ที่อยู่ไหม
ไม่ตอบไลน์
เรื่องการเป็นร้อน
ฉันไม่สบาย
หรือว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว มันเหงาเหงาเรื่องของเรื่องคือมันเศร้าเศร้าใจมันอยากจะออกไปให้เอาไม่อยากเจอเจ้าอย่างเงี้ย ให้ฟังแต่คลับเฮาส์มันก็มีแต่เรื่องของเขา มันไม่เคยจะมีเรื่องของเราเอาเข้าใจกันมันเสีย กอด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 หน่อยได้ใหญ่ตัวร้ายคิดถึงจะตายอยากดึงมาแนบกายโทษใจที่ปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามามากอดหน่อย ไม่รู้เธอโกรธไหมที่ถามเธอบ่อยไป ไม่ได้มีตาที่สามกันเลยต้องตามเป็นห่วงรู้ไหมก็ไม่ได้ไม่อยากรู้เห็นเหตุการณ์เธอน่ารักบอกอย่างนั้นให้ฉันทำไง
อย่าปล่อยให้คิดถึงข้างเดียว
มันเหงาเหงาเรื่องของเรื่องก็คือมันเศร้าเศร้าใจไม่อยากจะออกไปแฮงเอาไม่อยากจะเจ้าอย่างเงี้ย ให้ฟังแต่คลับเฮาส์มันก็มีแต่เรื่องของเขามันไม่เคยจะมีเรื่องของเราเอาเข้าใจกันมันเสียครับ กอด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 หน่อยใหญ่ตัวร้ายคิดถึงจะตายอยากดึงมาแนบกายโทษใจที่ปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามามากอดหน่อย เอาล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 า ลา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 มากอดมากอดมากอดเอ้ยลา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  ลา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  กอดกอดกอด คิดถึงจะตายเอาอยากดึงมาแนบกาย โทษการที่ปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามามากอดหน่อยท่อนสุดท้ายครับกอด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 หน่อยใหญ่ตัวร้ายคิดถึงจะตายอยากดึงมาแนบกายโทษการที่ปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามามากอดหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับเจมส์มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีชาว Sleep Concept นะครับ เพลงตะกี้ก็มาจากละครเรื่องดวงตาที่3นะครับ วันนี้ก็ คิดถึงทุกคนมากๆดีใจที่ได้มาเจอกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังเพลงที่2กันเลยครับผม ทำไมต้องเธอ
ใช่พี่
ทำไมต้องเธอ ทำไมต้องเธอ โอ้ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรัก ไม่มีเวลาที่จะคิด ที่จะสนใจ โอ้แต่พอได้เจอเธอ ก็รู้ชีวิตมันผิดเพี้ยนไป ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่ชอบเลย เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ ขอบคุณมากๆครับ พอรู้จักเพลงนี้อยู่ใช่ไหมครับไม่เก่าไปเนาะ ตอนนี้ตัวฉันเองหรือ เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไม่ยังง่ายได้ อาจเป็นเพราะเธอนั้น ที่เดินมาหาเข้ามาค้นใจ แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับเพลินไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ โอ้เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับเพลินไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมแล้วเธอ ไม่เข้าใจ ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ ขอบคุณครับ Enjoy อยู่ไหมครับ พอได้เนาะขอบคุณครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนมากๆนะครับ คิดถึงทุกคนมากเลยครับ คิดถึงทุกคนจริงครับ
คิดถึงเจมส์
มีหลายอย่างที่ เป็นความรู้สึกเหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่เราเจอกันพูดคุยกันอะไรเงี้ยแต่แค่ตอนนี้เราต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่ทุกคนต้องใส่แมสนะครับ แล้วก็ เว้นระยะห่างดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ มีเพลงใหม่อยากจะมาร้องให้ทุกคนฟังที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะฮะ มันเป็นเพลงที่เพิ่งหัดเหมือนกันนะครับ เพราะแต่ชอบมากๆ ความหมายก็ดี มันพูดถึง ความรู้สึกของเราที่มีต่อคนคนหนึ่งที่เราไม่ได้เจอเขาเลย เราอยากรู้ว่าเขาเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ไป ช่วยกันร้องด้วยนะครับ กับเพลงนี้ครับฝนตกใหม่ครับ เปิดเนื้อร้องทันนะครับ
ร้องได้
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัว ฉันก็ใช้ชีวิตไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไปแบบไม่ ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
ฝนโปรยลงมา
อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาเธอก็แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เอาเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอ นั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่า แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา ในคืนที่ฝนโปรยลงมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอค่ะสวัสดีค่ะสายตาเสียงกรี๊ดดังต้อนรับคุณเจมส์มาค่ะ
บ๊ายบายครับ
เอออย่าเพิ่งไปค่ะ
ไปใส่แมสก่อนแล้วก็
ใช่ใช่
face shield ครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมานะครับ
โอเค เดี๋ยวขอตัวคุณเจมส์มานะคะ ใส่ face shield สักครู่หนึ่งนะคะเอาล่ะนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน